สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูเห็ดขอนกันนะคะ เห็ดขอนดำนะคะ ทะลุออกมาแล้วนะคะ เห็ดขอน สี่สิบสอง วันนะคะ ที่เอาลงลงวันนั้นนะคะ เขาเริ่มแทงดอกออกมาแล้วนะคะ บางก้อนก็มีตุ่มดอกออกมานะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ที่บ้านฝนตกนะคะ อากาศก็ครึ้มนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อ้อมพาทุกคนมาดูเห็ดขอนดำนะคะ ก้านใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาดันออกมาเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเปิด ค่อยเปิดดอกนะคะ ก็มีเริ่มแทงออกมาแล้วนะคะ นะคะ ก้อนก็เริ่มขาวขุ่นมาบ้างแล้วนะคะ บางก้อนก็เป็นตุ่มออกมานะคะ ก้านใหญ่ ก้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เริ่มแก่จัดแล้วนะคะ ก้อน เห็ดขอนดำจะบ่มใช้เวลาบ่มก้อนประมาณ สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ ถึง ถึงจะเปิดดอกได้นะคะ ก็ยิ่ง ยิ่งแก่ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวประมาณสักสามวันนะคะ น่าจะเปิดได้แล้ว